คำว่าจริยธรรมเนี่ยมันถูกนำมาใช้ในทางที่ผิด ผิดแผกแตกต่างไปจาก original meaning หรือหรือความหมายเดิมตามเจตนารมณ์ซึ่งเขามีไว้ใช้ในสังคมนะครับ จนในที่สุดมันกลายมาเป็น cudgel ทางการเมืองหรือเป็นเป็นกลไก อาวุธทางการเมืองในการเอาไว้ใช้ในการหาเรื่องกัน ผมอยากจะเชิญชวน ให้นักการเมืองซึ่งเข้ามาเล่นการเมืองในระบบเนี่ยกล้าพูดถึงเรื่องนี้มากขึ้นอย่าไปพูดตามสคริปต์ของสิ่งที่มันเป็น เป็นสิ่งที่ได้รับการออกแบบมาโดยรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับเอาจริงๆแล้วคำว่าจริยธรรมในรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าจริยธรรม มันแปลว่าจริยธรรมจอมปลอมด้วยซ้ำ นะครับในทางปฏิบัติคือผมไม่ได้สนใจว่าคุณจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือคุณจะเป็นสมาชิกวุฒิสภานะฮะผมเวลาผมพูดถึงประเด็นเหล่านี้ผมพูดถึงระดับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่เป็นผู้นำทางความคิด ว่าคุณมีหน้าที่ในการหล่อหลอมให้พี่น้องประชาชนคนไทยเข้าใจ ว่าอะไรคือเรื่อง bullshit กับอะไรคือเรื่องซึ่งมันเป็นเรื่องที่จริงๆจับต้องได้ คือในชีวิตนี้มันมีความดีแล้วมันมี จริยศาสตร์ มันมี ethics ที่เป็นของจริงซึ่งจับต้องได้ พูดง่ายก็คือว่ามันมีความดีที่แท้จริงมันมีความชั่วที่แท้จริงมันมีการทุจริตคดโกงมันมีการ ทำดีช่วยเหลือผู้อื่นอะไรเงี้ย เสร็จแล้วมันก็มีอีกโลกหนึ่งซึ่งเป็นโลกเทคนิคทางกฎหมายซึ่งไม่มีความหมายหาอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าไอ้เรื่องเทคนิคเทคนิคทางกฎหมายซึ่งเอาไว้ใช้ในการเรียกว่า เป็นอาวุธหาเรื่องกันไปเรื่อยๆวันๆเพื่อให้มีปัญหากันอะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องซึ่ง ถ้านักการเมืองคนไหนจับประเด็นนี้ผิดเนี่ย จะเสียโอกาสที่จะได้คะแนนจากประชาชนเพราะประชาชนส่วนใหญ่เขาตาสว่างกับเรื่องพวกนี้ ก็คือว่าประชาชนส่วนใหญ่เขาไม่บายบูชิตจริยธรรมซึ่งเอาไว้ใช้ในการหาเรื่องนักการเมืองด้วยกัน นะฮะโดยที่ประชาชนส่วนใหญ่เขารู้ทัน ผู้พิพากษาที่ไม่ได้ปฏิบัติตัวเป็นผู้พิพากษา เขารู้ทันสสซึ่งไม่ได้ปฏิบัติตัวเป็นผู้แทน เขารู้แทนนักร้องซึ่งรับจ้างมาด้วยเงินอมิตรสินจ้างอะไรเงี้ยเขาเขารู้ทันหมด แต่ว่าไอ้ผู้เล่นซึ่งอยู่ในกติกาแล้วคิดว่าจะต้อง โค้งน้อมรับตลอดเวลาต่อมาตรฐานบ้าๆบอๆพวกนี้แล้วเอาไว้ใช้ในการหาเรื่องผู้ร่วมงานในวงการเดียวกันอะไรเงี้ย ไอ้คนแบบนั้นน่ะคือคนซึ่งในที่สุดแล้วทำให้ ความดีที่แท้จริงและความชั่วที่แท้จริงเนี่ยมันถูกเจือจางและหายไป แล้วก็เสร็จแล้วก็เหลือแค่จริยธรรมเซ็ตจอมปลอมซึ่งเอาไว้ใช้ในการเป็นกลไกในการกลั่นแกล้งกัน นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้านักการเมืองคนไหนฉลาดพอที่จะจับกระแสนี้แล้วพูดในเรื่องนี้อย่าง เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย ผมคิดว่าประชาชนพร้อมเทคะแนนให้ เพราะประชาชนจำนวนไม่น้อยเขาเห็นใน เขาเขาเขาเห็นถึงจริยธรรมที่แท้จริงเสร็จแล้วก็เห็นถึงเรื่องซึ่งแบบ เอาไว้ใช้ในการหาเรื่องกันเพื่อให้คนอื่นเขาเล่นการเมืองไม่ได้ นะฮะอันนี้อันนี้สำคัญ นะครับแล้วมันเป็นประเด็นซึ่งถ้าคุณทุกคุณเป็นบุคคลสาธารณะแล้วคุณไม่กล้าเสี่ยงพูดเรื่องพวกนี้สักนิดเนี่ยคุณจะไม่มีโอกาสได้คะแนน นะคะแนนเนี่ย มันมาจากความซื่อตรง นะคะแนนมันมาจากความซื่อตรงของ การไปตามประเด็นซึ่งบางทีมันเป็นประเด็นซึ่งลึกซึ้งไปกว่าที่ คุณจะเห็นตามที่เห็นอยู่ใน บทบัญญัติ นะฮะ เอาละอย่างไรก็ดีผมกลับไปที่หน้า Windows Capture อันนี้นะฮะอันนี้ของ iLaw นะครับ หกปัญหามาตรฐานทางจริยธรรมนะฮะ นะฮะใช้ถ้อยคำกว้างขวางทำอะไรก็ผิดได้ ถูกนำมาใช้ในการลงโทษย้อนหลังเกิดขึ้นตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ไม่มีวิธีที่จะแก้ไขหรือยกเลิก โทษตัดสิทธิการเมืองถึงขั้นตลอดชีวิตขัดหลักการสิทธิมนุษยชนสากล ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระของของคสช.ร่างขึ้นมาเองเพื่อใช้กับคนอื่น การกระทำเดียวถูกดำเนินคดีได้สองช่องทางฟ้องได้สองศาล ก็พูดง่ายๆอันนี้มันสรุปเลยก็คือว่ามันเป็นจริยธรรมซึ่งเอาไว้ใช้ในการเป็นอาวุธทางการเมือง อาวุธทางการเมืองในที่นี้คือเสริมเข้าไปในกระบวนการตุลาการภิวัตน์ ที่ก่อนที่จะมีหมวดจริยธรรม บ้าบอพวกนี้ คือมันมีหมวดจริยธรรมที่แท้จริงได้เสร็จแล้วมันก็มีหมวดจริยธรรมบ้าบอซึ่งเอาไว้ใช้ในการหาเรื่องกันนะฮะ ไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันเสริมกับตุลาการภิวัตน์เดิมซึ่งตั้งแต่ปีสี่เก้าก็เดินมาผิดทางแล้ว มันไม่ใช่เดินเดินมาผิดทางตั้งแต่ปีสี่เก้านะครับมีทั้งศาลปกครองศาลรัฐธรรมนูญเข้ามายุ่งหลายเรื่องนะฮะระยะหลังศาลปกครองดีขึ้น แล้วก็ถอยห่างออกไปแต่ศาลรัฐธรรมนูญยังยังเป็นมาตรฐาน คล้ายๆกับเมื่อก่อนนะฮะในสมัยปีสี่เก้าเพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีการแก้ไขในลักษณะนี้แล้วมันลามมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ย ประชาชนก็ต้องตาสว่างเองนะครับแล้วก็นำไปสู่การยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับในการทำประชามติในวันซึ่งจะมีการเลือกตั้งครั้งหน้า ไอลอเขาเขียนถึงเรื่องนี้ยาวนะครับผมไม่ต้องอ่านก็ได้เพราะว่าทั้งหมดนี้ผมเห็นไอ้ วิบากกรรมนี้มาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เริ่มเลยนะฮะตั้งแต่เริ่มซึ่งมีการสั่งการให้มีการใช้กระบวนการตุลาการเข้ามาทำลายฝ่ายการเมือง นะครับผมเห็นมาตั้งแต่เริ่ม นะครับซึ่งย้อนกลับไปก็น่าจะประมาณ เกือบเกือบ เกือบเกือบ ยี่สิบปีแล้วนะฮะก็ ท่านผู้ชมจะอ่านฉบับเต็มในเวอร์ชันซึ่งผมค่อยๆเล่าให้ฟังในช่วง สิบถึงยี่สิบ ปีที่ผ่านมาก็ได้ หรือท่านผู้ชมจะอ่านในเวอร์ชันฉบับย่อซึ่งอันนี้เขาสรุปเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันในไอลอนะฮะ เราทำคลิปย่อยดีไหมเนี่ยเพราะว่าผมไม่ได้มาไลฟ์หลายวันแล้วทำคลิปย่อยอันนึงแล้วกันเป็นเป็น short นะครับ บางทีผมจะไลฟ์เนี่ยผมต้องมีแรงบันดาลใจนิดนึงนะฮะ วันไหนวันไหนซึ่งอารมณ์มันยังไม่หมักอยากมาแบบนั่งสาธยายยาวเนี่ยมันก็จะ ยังพูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะวันนี้พอมีแรงมากขึ้นนิดนึงนะฮะ งั้นเราทำคลิปคลิปย่อยเรื่อง เรื่อง อ่ะงั้นอย่างนี้แต่นักการเมืองที่เล่นใน ในอุตสาหกรรมนี้เองบางทีก็อาจจะไม่กล้าพูดในประเด็นพวกนี้เองเพราะว่ากลายเป็นว่าไปวิจารณ์หมวดซึ่งตนเองควรที่จะปฏิบัติตาม แต่ผมมองว่านักการเมืองเองก็ต้องเข้าใจว่าหมวดจริยธรรมน่ะมันมีไว้เพื่อให้นักการเมืองเนี่ยหาเรื่องกันเองด้วย เอาง่ายๆก็คือว่าหมวดจริยธรรมเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของกลไกซึ่งแบ่งแยกและปกครองประชาชน แล้วท่านนักการเมืองคนไหนรู้ทันเนี่ยก็จะไม่กลั่นแกล้งกันด้วยเรื่องพวกนี้ นะครับ แต่คุณจะต้องคล้ายๆเอาตนเองออกจาก industry แล้วก็มองในภาพใหญ่นิดหนึ่งนะฮะแต่ว่าถ้าคุณดูผมพูดมาเป็นเวลา สิบยี่สิบ ปีอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ มาตรการปราบสแกมเมอร์ของรัฐบาลอนุทินมาถูกทางแล้วหรือไม่นะฮะประเมินยาแรงของรัฐบาลนี้ปราบสแกมเมอร์ได้ผลขนาดไหนทำไมคนรวย not all ไม่สนความเหลื่อมล้ำเฮ้อ เพราะว่าเพราะว่า <laughs> ทำไมคนรวย ผมคิดว่าปัญหาคือปัญหาคือคุณมองว่ามันมีคนรวย ไอ้คนที่คุณคิดว่ารวยมันอาจจะไม่รวยเลยก็ได้ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่คุณคิดว่ารวยเนี่ยยากจนนะฮะ ในเมืองไทยเนี่ยแหละ นะฮะ the have and the have not เอาง่ายๆคือว่าถ้าคุณเจอคนซึ่งคุณคิดว่ารวยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รวย นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า มันมีปัญหาที่การตั้งโจทย์ตั้งแต่เริ่มนะฮะอันนี้ของ The Matter นะฮะ